ยอดเยี่ยมมาก ฉันชอบนะฉันชอบเขาพันที่เยี่ยมเยี่ยมมากเอาละแต่เราไม่มีเวลาให้ซาบซึ้งใน3 2 1เอาละยานแฮร์รี่เคได้เคลื่อนตัวแล้ว ตอนนี้อยู่บนเครื่องบิน ไอ้ปูดฉันเห็นแกมองไปที่ สมุดโน้ตที่แกเขียนแต่น้ำตาแกไหล แต่แกอ่านให้ฉันฟังสิแกเขียนว่าอะไร
ผบฉันโง่มาก
โอ้
พวกเราจะไม่มีชีวิตกลับไปหาพวกเรารัก
โอ้ โอ้ โอ้
อ๋อ
เป็นการเขียนที่ จริงใจที่สุดแล้วตั้งแต่ฟังมา
จริงใจเลยอย่างนั้นเลย ไม่ฉันรู้เลยว่าปูดเขาแกล้งอ่ะ ก็ได้ปูด เอาละรอบนี้เราเข้าใจสถานการณ์ของตัวเราดีใช่ไหม3คนที่เหลือได้เลยครับเปิดไอ้สไนนะ
โอ้ nice Bobby
ปูดแกสามารถใช้ได้ทุกอย่างเลยนะ
โอเค
เอาที่แกชอบเลยพวกฉันใช้เป็นสไนพวกฉันถึงเวลาแล้วที่พวกฉันจะกลายเป็น elite sniper แม่ พูดแล้วคิดถึงตอนอยู่เขาหิมาลัยที่อินเดีย
โอ้ทำไมล่ะครับผบ
ไอ้เหี้ยนี่ใครวะ
โอ้มีคนลงด้วยตบผม
หนีก่อน หนีดิหนีดิ
โอ้
ไม่เจอสไนเท่ากับตายนะมึง
นี่ไม่ทันแล้ว help โอ้
พูด ทีมนี้เทลพูด
I need help พูดโอ้เจอสไน nice
ตัว
nice
ได้เถียงอยู่ได้เถียงอยู่ ได้เถียงอยู่ ถ้าแกตายฉันจะเจ็บบูชิปแกไปชุบแกนะ แต่โบยะ
โอ้ ผมไม่ตาย
เฮ้ยใช้ปืนพกได้เหมือนกันนะสไนปืนพกอ่ะ แต่น้อยมีอะไรป้องกันตัวระยะประชิดหน่อย เอ๊ะฉันไม่มีเลยว่ะสไน
โอ้มีปืนพกมีปืนพก
เอ้ยงั้นได้อยู่ได้อยู่นะ พกรัวไหมพกรัวไหม
โอ้ไม่รั่วไม่รั่ว
จ่าผมมาแล้วครับ
อุ้ยเอาว่าจะได้โค้ดโบนี่ก็ต้องเป็นสไน
จ่าผมกำลังมาช่วยแล้วครับจ่า
รับทราบรับทราบ เฮ้ย
โอ้ ใครเป็นอะไรเมื่อกี้ ใครเป็นอะไรหรือเปล่า
ใครเป็นอะไรวะนะ
เสือว่าครับจ่า
โอ้ได้ได้
เสือว่าครับจ่า
ได้รอหน่อยรอหน่อยมันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โอ้โห ฟังจากน้ำเสียง ฉันแต่น้ำเสียงแล้วแกมีความมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะ
โอ้หาไม่เจอเลยมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
พลทหารโน่ถึ
ยังอีก ยังอีก
งจ่าฮันบอยาไม่เห็นใครเลยครับท่าน
โอ้เจอแล้วชั้นสอง ชั้นสองชั้นสองเสื้อม่วงเสื้อม่วง
รับทราบรับทราบรถจะแดดเสือ
โอเค
ผมมีปืนพกครับ
โอ้ nice nice รอมันรอ โอ้มันอยู่ไหนแล้วมันล่าสุดอยู่ชั้นสอง
ฉันมี snipe เหมือนกันฉันมี crossbow
แล้วก็ไป
ได้อยู่
มาอยู่ชั้นสอง
สไลด์
ได้อยู่
อยู่ครับท่านใช้กระสุนปืนอยู่
ได้อยู่
นายรับฉันด้วย
ครับ
นาย
ฉันต้องจับรับแก
อยู่ห้องนี้เลยครับท่าน
ฉันต้องจับรับนายอยู่แค่ปูดเพราะตอนนี้
โอ้ล่อมันไว้ล่อมันไว้
นายเป็นคนเดียวที่มียุทโธปกรณ์
ไป
เน็ตใช้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ห้ามใช้ได้แค่สะโพก
ล่อมันล่อมัน โอ้ล่อมันมาฟัดสักฝั่งหนึ่งพลทหาร
เอาละ
ได้ครับท่าน
ตอนนี้ฉัน
มันโดดไปฝั่งนู้นครับท่าน
กำลังเอาตัวตึงมาส่งฉันกำลังเอาตัวตึงมาส่ง
มันอยู่ฝั่งนู้นครับ มาอยู่ตรงหลังคามาร์คสี่ครับท่านเต็นท์
หลังคาโอเค
โอ้ยมันโดดมันใต้เนินครับ
โอ้เพื่อนมันอยู่นี่
เอาละ
ใต้เนินก้าผม
ไหน
เพื่อนมันอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเอาผมฆ่า
วิ่งมามาผมแล้วครับท่าน
เดี๋ยวตัวตึงเรามาถึงแล้ว
เดี๋ ยวผมฆ่าเพื่อนมันเอง
มันวิ่งมามาร์คสี่แล้วครับท่าน
รับทราบโดยจะได้เด้อ
เลี้ยวขวาครับ โอ้ย
เรามาชาร์จไหมเรามาชาร์จไหม
โอ้ยโดนยิงที่แขนซ้าย
เอ้ย
โอ้เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
เอาเราทหารโน่ไปแพ็กหลัง
เอาอีก เอาอีก
ไปรักษาบาดแผลซะ
โอ้ ย
ไปรักษาบาดแผลก่อน
ล่าสุดวิ่งไปมาร์คสี่ครับท่านยังอยู่กำแพงมาร์คสี่ครับ
ด้านหลังมีหน่วยหนูด้านหลังมีหน่วยหนูให้เขาถอดกระสุนให้ก่อนเอ้ยปูด
เฮ้ยปูด
มันอยู่นี่ปูด
ปูดไปอยู่สองตัวปูด
อยู่มาร์คสี่
เฮ้ย
ไหน
โอ้ยมันวิ่งมาหน้าผมครับท่าน
นี่อยู่ใกล้ๆเลยปูด
โอเค
ใกล้บ้านเรามาก
เรือบ้านซ่อมแล้ว
โอ้ยฉันมี crossbow มานี่มานี่เดี๋ยวโอ้โหเม็ดเดียวพอบอกเลยแดริว
อยู่ข้างบ้านผมเลยครับ
เราจะดัดเด้อ
นั่งอยู่ซ้ายผมครับ
ดี
ไหนไหนไหน
มีแฟดไหมมีแฟดไหมอยู่ข้าง
เจ็บมากครับท่าน
อะไร ปูดถึงล่าของนายแล้วได้เวลาฮีโร่อะฮะ
ออกครับ อ้าว
โอ้นอก คนละตัวกัน โอ้ซ้ำเลย
เฮ้ยหรือว่าสไนกับปืนพกเราก็ยังคงตึงไปวะ
โอ้ตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอ
ไม่ได้ปิด อ่ะข้ามันข้ามันข้ามัน
เอ้าไอตัวใกล้ๆบ้านตายแล้วเหรอครับ
ใช่แล้วตายแล้ว
แล้ว
ตายแล้วครับ
โอ้นาย
ปีกไปได้เวลาฮีโร่ เอาหามันสิ
วิ่งมาสิ
โอ้เจอแล้วอยู่ตรงนี้ ตาย
โอ้โห เดี๋ยวนะ มึงเก่งอะไรกันมึงโยนทิ้งเลยนะปืนตะไนอะ
โอ้
กู
ขออภัยเป็นจารีบ๊อบลี่
เออแม่งเอ้ยนี่กูว่าก็ใช้พกสไนเลยนะ ว่ามันก็ดูยากมากนะ ว่าแปลกๆละ งั้นเดี๋ยวเกมนี้กูใช้แค่ crossbow นะ เดี๋ยว
เอ้ยเวลาผมไม่ได้เติมเจียคอยเลยอ่ะผมก็เลยไม่รู้เลย
ลองยิงกัน โอ้ยถ้าอยู่ระยะนี้
โอ้ยใครยิง
อ๋อฉันลองยิงดูเพราะมันระยะเป็นยังไงบ้าง
โอ้โอ้ โอเค
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยยิงไปละยิงไปละ
โอ้ย โอ้หมวกหลุด
ยิงไปละ
หมวกหลุดหมวกหลุด
ยิงไปละยิงไปละ
ไม่
ยิงไปละยิงไปละ
ธ นูปักอยู่ที่ลังแต่หมวกหลุด
เฮ้ย เออได้อยู่ได้อยู่ มีลูกกระดูเพิ่มไหม
ไปหาลูกธนูกันเถอะ
เจ็บ
โอ้ยปักเขาโอ้ยเขาคอเลย
เจ็บ เจ็บ
เฮ้ยทำไมแกไม่ตายฟื้นไม่ได้ยังไงกัน ผมหน่วยแพทย์เราไม่ไก่ ใช่แล้วมันเก่งมาก เฮ้ยแต่ฉันมีปืนพกนะพกเก็บเสียง เลย <laughs> ชอบอ่ะไอ้ปืนแบบไอ้ปืนลูกโม่ใส่เก็บเสียงเนี่ย
ที่มันปิ้วปิ้ว
<laughs> เฮ้ยโป๊ะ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 เนี่ย อยากเฮ้ยนี่มัน ลูกโม่นี่มันขุนพันนี่หว่า เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่านี่มัน กูเมธกูเมธนี่มัน พกกูเมธ มีนี่ไหมมีกระสุนเอเคไหม
โอ้มีแบงค์ให้
เออขอสัก20-10 นัดพอนี้กูเมธถือกูเมธอยู่
โอ้ตรงนี้90 นัด
เออเคย ไอ้พลทหารโบย่าแกเคยดูนี่ไหม
ร้อย
เลือดข้นคนจาง
โอ้เคย
นี่กูเมธกูเมธ
ปืนกูเมธ
ใช่กูเมธไม่ได้ฆ่า อารยา
โอ้กระสุนไม่มีอีกแล้วมี14 นัด
เฮ้ย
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 มีเจ็ดนัดครับท่าน
เฮ้ยขับรถเฮ้ยเราปืนพกกันสามคนเราขับรถยิงได้นะเว้ย เออ
เฮ้ยนี่มีครับหนึ่งครับท่าน
เนี่ยเราขับรถแบบไล่ยิงได้นะเอ้ยมีมอเตอร์ไซค์อยู่เฮ้ยไอ้ใครปืนพกแบบพกรัวบ้างมานี่ขึ้นมา
ไม่มี
ผมมีเจ็ดนัดนะครับท่าน
เนี่ยมันขึ้นยิงได้เนี่ย เฮ้ ลองนี่ถือว่าเราไล่หน้า
โอ้
นี่เป็นไงเป็นไง
โอ้ย อีกแล้ว
สู้
เฮ้ยเราโอ้โหหรือว่าปืนพกจะมันอยู่เนี่ยพกมันอยู่เนี่ย
โอ้เราอยู่กลางวง
เราต้องการพกรัวว่ะพกรัว
กระสุนผมมี17นัดเองครับ
ไปไหนดีครับพ่อบอ
14นัดเอง
เรารอแถวนี้ก็ได้นะเดี๋ยวก็มีคนมาชนดูดิว่าเราพก3 คน กับสไน รับไหวไหม
โอ้ได้เลย
เสียได้พกรัวพกรัว
โอ้โอ้โอ้
งั้นมีใบขับขี่ไหม
โอ้
ท่านเอาพวกรวมผมไปไหมครับ
ไม่มีเหรอพกรัวเลยเหรอแบบยิงกดออโต้เลยเหรอ
มีใบขับขี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่
อ๋อ
อาจจะหมดอายุไปแล้ว
เฮ้ยเราเก็บ smoke ใช้ smoke ได้แต่ใช้ระเบิดไม่ได้นะแต่ว่านี่ปูดแกใช้ได้นะระเบิด ตูมระเบิดตูมอะโหลดเกลี้ยง หลังจากที่เราประสบ มาแล้วสองเกมฉันรู้สึกเลยว่าข่าวลือที่เขาบอกว่าแกแยกระหว่างระเบิดลูกเกี้ยงกับ smoke ไม่ได้นี่ไม่เป็นความจริง
เห็นไหมล่ะ
ใช่ ฉันมั่นใจแล้วว่าแกแยกออก ตอนนี้ฉันมี spiky trap แล้วฉันมี spiky trap แล้ว
โอ้วางเลย
บอกแป๊บ
ดักตบคนสักหน่อย
นี่กลางถนนเลยเผื่อมีคนขับผ่านกลางถนน โดนแน่ เอ๊ะวางไงวะเอ้า
ปั๊บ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 
มัน
Microphone muted.
ชิบหายแล้ววะ
เพื่อ FiveM หรอ
ฉันไม่รู้มันวางไงฉันวางผิดมันฉันวางเป็นแนวตั้งอะ
FiveM ตาย FiveM เลย
มันไม่รอบถนนเนี่ยพลทหารหมู
เอา
เตรียมดูที่จะฟัง
Microphone activated.
เก็บได้หรือเปล่า
มันเก็บได้ไหม ไม่ได้
โอ้ พูดได้คำเดียวว่า Holy shit
จริงมันต้องวางเป็นแนวนอนใช่ไหมไอ้ spiky trap
โอ้ ใช่แล้ว
นายเชื่อหรือยังล่ะ ที่เราอ่านจดหมายให้ฟังอ่ะ
โอ้
อ่ะจดหมายเอ้ย
ก่อนที่เราจะลบ
พอบองโง่
<laughs>
ไม่จริงๆแล้วจดหมายนั้นปลอมใช่ไหมล่ะแต่ไหนเราอ่านจดหมายที่แท้จริงสิ
ไม่อันนั้นคือจดหมายของพลทหารโบย่า
โอ้
อ๋อ
แล้ว
โอ้ ว่าจะไม่อ่านแล้วเชียวมีคนหยิบไปนี่เอง
โอ้โห เห็นไหม พวกแกไม่เป็นนะนี่แกดูพลทหารปูดฉันวาง spiky trap ผิดพลาดอะแกก็อย่าพลาดแบบฉันแล้วกันนะ ปกติมันต้องวางเป็นแนวนอนนะ
โอ้ เฮลิคอปเตอร์มา
เอาละเดี๋ยวฉัน จะให้ดูตัวอย่างที่ฉันเขียนนะ ถึงครอบครัวอันเป็นที่รัก ฉันผบ.ปืน คิดถึงพวกท่านมาก คุณปู่คุณย่ายังคงเลี้ยงไอ้ด่างอยู่ไหม ไอ้ด่างตัวนั้นตายหรือยัง แต่ถ้าไม่ตาย ก็หวังว่ามันจะปกป้องคุ้มครองครอบครัวของเราได้เป็นอย่างดี ฉันอาจจะไม่ได้กลับไปพบหน้าปู่ย่าแล้วหรือเธอแองเจล่า ฝากบอกลูกของเราด้วยว่า
มีพวงไม่ได้เลย
ฉัน <laughs>
<laughs>
ไม่ฉันเขียนว่าฉันรักพวกแกมาก บาย ปืนผบ.สูงของสูงที่สุดและเป็นสุภาพบุรุษที่ซาบซึ้งที่สุด นี่ตัวอย่างจดหมาย แต่แค่นี้พวกแกเขียนไม่ได้บอกฉันสิ
โอ้ไม่มีครอบครัว
โอ้ ก็ปวดกันเลยอุ้ยตรงนี้มีกูเมดอีกกระบอก
ไม่มี เมียไม่มีมีแต่ผัว
โอ้โหชัดนี่กูเมด
อ๋อ มีคนเรียกรถถังมีรถถังฝั่งนู้นมันจะโอ้มันจะขับรถถังข้ามน้ำมาแน่ๆเลย
เฮ้ยไหนก็ขับยังดูดิไปดูดิ
ไม่รู้มันเรียกแล้วมันขับรถถังข้ามน้ำแน่เลยเดี๋ยวไปรอยิงมันก่อน
เฮ้ยไปดิทำตัวเป็นไทยมุงอะแบบเห็นของแปลกไม่ได้อะไปดูดิ
ทางนี้เลยทางนี้เลยรถถัง
เอาละ พูดขึ้นไปเลย แกสามารถยิงบนรถได้ปะ
ยิงไม่ได้
ยิงได้สิแกกดคลิกขวาค้างสิ เอ๊ะมันเอาปืนขึ้นมาไหม
ไม่
อ่ะเอาเหรอ เอาไม่ได้วะ แปลก
อ๋อได้ถ้าเป็นปืนกู
ๆใช่ปืนกูเมียแหละ
เห็นหรือเปล่ามันขับไปไหน
เนี่ยฉันกำลังมาดูอ่ะ
รถทางอ่ะรถทาง
ไม่เห็นเลย
แต่มัน
มันเรียกลงมาแล้วเป็นรถถังเลย
เรียกตรงไหนอ่ะ
แถวนั้นแหละดูสิว่าแหกตาหน่อย
<laughs> กูมีแค่เลสดอท
โอ้เจอแล้วเจอแล้วตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเหรอมันขับมาไหนแล้วขับไหนแล้ว
นู่นมันขับไปนู่นแล้วโอ้ไม่ใช่แล้วรถสิ เอารถถังไปไหน
เฮ้ยเหินมาเลยเอ้าชนต้นไม้
รถถังให้
รถถังติดหรือเปล่า
Microphone muted. Microphone muted.
ติดหรือเปล่า ติดบั๊กเปล่า
โอ้ย
Microphone activated.
เป็นไปได้
แล้ว เรามามุงดูเลยวะเนี่ย
Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated.
เขาจะไปนายการ
โอ้รถถังรถถัง
ก็จะไปไหนกันนะโอ้เขาขับรับรถข้ามสะพานน่ะ
รถถังติด
อ้าวเราก็ไปดากทุบหัวมันไป
โอ้ไปดักทุบหัวมัน
โอ้
โอ้ดูโอเคดักกระดักดักกระดักดักด้วยกูเบส
เป็น เป็น
ดักด้วยกูเบส
เป็นอาหรับตั้งแต่เมื่อไหร่
เดี๋ยวไปดักมันเดี๋ยว
เป็นเมื่อกี้
โอ
ไปดักมันด้วยกู้เบส
เป็นเมื่อกี้ แย่แล้ว
โอ้เรโซน เดี๋ยวมันไปไหนเร็ว เอ็นตัวมันมากไหม
โอ้มีรถขับเข้าบ้านเรา
โอเค
แม่ง
นาย
ครับท่าน
เอ้ย
โอ้เพิ่งออกมาบันไลจริงๆ ขับเข้าไปแล้ว
เฮ้ยไม่แต่ถ้าวงต่อไปมันอาจจะยองนอกวง
โอเค รอก่อน
คนที่ 12คนเยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะมาก
โอ้เยอะมากเยอะมากเลยนะจ๊ะเยอะมากเลยเหรอเยอะมากเลยได้จ๊ะ
เยอะมากเลย มันอยู่ในการ
โอ้ นี่ตะเกียงวิเศษ เฮ้ย คนหารโบยาและสนใจจะถูตะเกียงวิเศษฉัน
โอ้
โอ้ย
ไหม
โอ้ไม่ทู
บ้านบ่อยครับท่าน
บ้านหวด
พูดกันเออ
โดนหนึ่งนัด
เฮ้ยโบยา you can touch my talala โอ้ไม่เฮ้ยเฮ้ยมีคนโดดรถจะมา
no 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 โอ้
ตังกู
โอ้โอ้
ไหนครับท่าน
อยู่มาร์กอยู่มาร์กอยู่มาร์ก พูด
พูดมาละ
มาแล้วครับท่าน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
โอ้
โอ้ยอยู่ในบ้านนี้บ้านนี้
โอ้
เออใช่แล้วอยู่ในบ้านนี้นะ
โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
น็อกแล้ว
เฮ้ย
โอ้
หนึ่งน็อก
เฮ้ยสวย
nice nice nice
หนึ่ง
ไม่เมื่อกี้ตัวนะ เจอกูเบ้กู เรียบร้อย ต่ำ
โอ้มีคนกำลังขับรถมาอีก
เออมีอีกมี
โอ้ย
เฮ้ย
อีก
โอ้ย
อยู่บ้านนี้บ้านนี้
ตรงนี้โดนตรงนี้โดนแล้วตรงนี้โดนเลยปูยา
โอเค ตรงไหนบ้านไหนโอ้ยใครยิงกู
อย่ามากี่คน บ้านหนาบ้านหนา
โอ
บ้านหนาเล้ย
มี คนโดดร่มมาอีก
โอ้ยมันทัดไปชาลาลาโอ้ไม่จริงๆเดี๋ยว
โอ้นี่ก้อน
มันเจอ ธนูฉันปะ ต้องรอโผล่มาเจอธนูแน่
มักเลียงหรือเปล่าโอ้
เฮ้ยมันมีคนโดดลงมาอีกโอ้เต็มเลยโอ้
โอ้
บนฟ้าบนฟ้าบน
ก็
โอ้ย
ฟ้า
จริง
โอ้ยโอ้ย
บอกแล้วว่ามันโดดล้มลงมา
เฮ้ย โอ้ ยกูเบสกูทำอะไรได้บ้างเนี่ย
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ไปบนหลังคาบนหลังคาแล้วยิงมัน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 ปูด ปูดยิง ยิงปูด ปูดยิง
ไหนว่า
เอ้าไปเหรอ
ไม่เห็น
อ๋อไปแล้ว
มันอยู่ริมน้ำ
อยู่นี่ตัวหนึ่งใช่
ปีนหลังคามันเลยละกัน
มันอยู่รอบตัวเราเลยนะ
โอ้ยท่าน
รู้ไหมท่านละล่ะ
ริมน้ำยิงผม
โอ้
เอาไม้ลิงดิงดาว
โอ้โอ้อดทนไว้อย่าเพิ่งเป็นอะไรไป
เฮ้ยขวาก็ยิงเอ้ยเราปีนหลังคาได้ไหมเอ้ยได้
โอ้ปีนไม่ขึ้น
ปีนได้ปีนได้ปีนได้ แต่ประเด็นคือฉันเอา
ทำไมมันจับหลังคาไม่ได้
ท่านมาต่อผมมาต่อตัวมาท่านมา
ไม้ปืน ไม้ปืนเหรอ
ต่อตัวต่อตัว
ส่งหน่อยส่งหน่อยส่งหน่อย
ปืด
มาส่งหน่อย
มันกดไงอ่ะ
กดอะไรล่ะ
เฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่โอ้ว่าใช่มันส่งได้นี่ว่า
มันกดไงอ่ะท่าน
กด H กด
ปูด
H หรือเปล่า
มานี่ปูด
H
ฮะ
อะ
ตัว H หรือเปล่าตัว H
เอาอะไร
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะท่าน
ตัวอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อนกดตัว
มันกดไงอ่ะ
H กดตัว H กดตัว H ปูดขึ้นไปปูดแล้ว
เอ้า
กดตัว H
กดปิดค้างไว้ปูด
เก็
กดแล้วอ่ะท่าน
บระเบิดไปกดตัว H
ไอ้ปูดไม่ใช่กดกระโดดปูดมันจะมีให้กดแบบไอ้นี่อยู่อ่ะแล้ว
โอ้ย
ไม่ใช่
กด F ปูดกด F
กูไม่คืนแม่งละ
กด F ที่ตัวปืดกด
อ๋อ
F ที่ตัวปืด
ผมตั้งปุ่มแยกไว้ครับท่าน
โอ้ปุ่มในเร็ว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 
F ได้เลยโอเค
แป๊บนึงท่าน
เออได้กดปิดด้วยกดปิดด้วยกดปิดค้างไว้
ผมต้องปรับปุ่ม
เอาไหมกดปิดค้างไว้กดปิดค้างไว้กดปิดค้างไว้
ไม่เอาไหม
มาท่านมาผมได้แล้ว
เร็ว
เฮ้ยผิด เฮ้ยไป
ไป
F ค้างไว้
ไม่ได้เลย
เฮ้ยโอ้ไปคืนแม่งแล้ว
ปูดฟังนะปูด
ไปอยู่นี่มันอยู่นี่
ปูดกดนั่งปูดปูดกดนั่งเลยปูดเก็บปืนปูด
ไหน
โอเค
เก็บปืนกด X กด
ไหนจ่าลองกดดิท่าน
X อ่ะกด H ค้าง H ค้าง
โอ้จ
ไหนจ่าลองกดให้ผม
H ค้าง
เอาขึ้นมาเลยเหยียบมาเลย
ะก็ไม่รู้ว่าปุ่มอะไร
เย้ เอ้าโดดไม่ถึงไอ้เบน
พอบอเหยียบขี้เมื่อกี้
<laughs> โอ้เท้า
<laughs> ขี้ติดมือ
มาร์คสองน้องครับท่าน
สวย เอาไงดีเอาไงดี
ผมมาแล้ว
ชาร์จเลยเหรอชาร์จเลยเหรอ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
เอาชาร์จก็ชาร์จชาร์จก็ชาร์จปูดไปเร็วลุย
ไป
โอ้ยลุย
เดี๋ยวกูยิงเองกูยิงเอง เฮ้ย เอาบอมมีหน้าไม้ได้อยู่
ในบ้านนี้ครับในบ้านนี้ครับท่าน
บ้านมาเขียวใช่ไหม
ใช่ครับ
มีซ้ายมีซ้ายด้วยมีซ้ายด้วย
แล้วก็สามารถตามตัวหนึ่งครับ ตามเสียงเลยครับ
บ้านซ้ายตัวหนึ่งระวังปูด
ปังสี่ตัวปังสี่ตัวหนึ่งครับ
เฮ้ยยิงปุ่มยิงปูดปุ๊บ เฮ้ย
ผมชี้ได้ครับ
มันโดน
ไปซ้ายแล้วไปซ้ายแล้ว
น็อกวัน
เดี๋ยวสมองขวาเฮ้ยปูนโดดมาปูนโดดมาบ้านนี้ปูน
สวยมาก
ผมน้องหนึ่งครับ
โอเคไป
มองอยู่สมองอยู่สมองอยู่
บ้านไหนบ้านไหน
ดูส ไม่รู้บ้านไหนกัน
บ้าน
อ๋ออยู่บ้าน
เฮ้ย
ซ้ายสุด
นี้บ้านนี้บ้านนี้
ในบ้านผมอีกตัวหนึ่งครับ ในบ้านผมน้อง
บ้านซ้ายสุดตัวหนึ่ง เจ็บเจ็บโอ้ลังยิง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 
เจอ มันอยู่หน้าเรามันอยู่หน้าเราปูน เอากูเบสยิงอยู่ซ้ายปูนซ้ายมา เฮ้ยปูนกู
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ nice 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 nice
ตาย
โอ้
ที่อื่นมาที่อื่นมา
เฮ้ยหลังมา ชุบอยู่ชุบอยู่ เกือบแล้วเมื่อกี้ตั้งลำกล้องปืนแล้ว
นอก
เกือบแล้วนะปูดเมื่อกี้เราเห็นนายตั้งลำกล้องปืนมาทางเราเราเสียว
นอกอีก
เดี๋ยวทันหลังเลย
กูมาว่าแล้วยิงกูอยู่นั่นล่ะ
สถานการณ์ตอนนี้สถานการณ์ถูกล้อมเฮ้ยมันอยู่นี่นี่มันอยู่นี่ตรงกองรถใช่ไหม
ใช่น็อกไปสองตัว
เอาละปูด
วิ่งออกขวาวิ่งออกขวาได้ครับท่าน
ปูดนายต้องไปนายต้องไป มันจังหวะของนายแล้ว
โอเค
โอ้ อยู่ทัดไม้ทะละลา เฮ้ยมันสโมก
มันน็อกซองมันเลยต้องสโมก
โอ้ย ซ้ายซ้ายเต็มเลยครับมาร์คสี่เต็มเลยครับท่าน
โอ้
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนาย
วิ่งมาชิดหินนี้ตัวหนึ่ง
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนเอาไอ้นี่ก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
เอาไว้ก่อนช้าก่อนอย่าเพิ่งยิงมัน
มันชุบอยู่มันชุบอยู่มันน็อกอยู่
เฮ้ย
อ๋อโอเค
ซอง
มาร์คสี่เล็งเราครับท่าน
โอ้
มาร์คสี่หดโอ้หมวกสาม
ตาย
จะไม่ตายฉันจะไม่ตายฉันไม่ตายฉัน safe
เอ้ยต้องมีจักรยานไปช่วย
ฉัน safe โคตร
จักรยานไม่มีวิ่งแม่งเลยละกัน
ฉัน safe โคตร
เออมาแล้ววิ่งอยู่
มี smoke ไหม
ผมวิ่งเหมือนกัน ผมสมอยแล้วครับท่าน
ดี ปูเราค่ายตัวตีขวาเลยไอ้ตีภูเขาอะ
ไม่เห็นเลย
อยู่ใน smoke อยู่ใน
ไม่เห็นเลย
smoke มันอยู่ใน smoke
ขออนุญาตอุ้มครับ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ปูด
เฮ้ยชุบเลยก็ได้ไหมเดี๋ยวระหว่างอู้เลยเป๊ะหล่น
ปูดไม่ต้องกลัวนะปูดช่วยอยู่ปูด
เยี่ย เฮ้ยไอตัวขวามันออกนี่ไม่ออกอะ
โบ โดนปุดโดน
โอ้โอ้ปูดปูด smoke ก่อนปูด smoke ใส่ตัวเองก่อนปูดโอ้ยมัน
มาร์คหนึ่งขับรถครับท่าน
ไม่มีเลย
ขึ้นรถ มันขับรถโอ้ยมันล่วง
โอเคไม่
น็อกสอง
มันล่วง
ต้องรถแล้ว
ลาช็อต
ด้วย
ปูด smoke ให้แล้วปูดเอา smoke ไป
โยนมา
เอา smoke ไปอีกเฮ้ย smoke ให้ปูดเลย
ไม่มีแล้วครับท่าน
โอ้โอ้มันไล่แล้ว
กูมีแต่แปดอะ
เขามันจะลงมาแล้วเขา บนเขา
บนเขาบนเขา
เขานี่
เจอธนูแน่แดริว
ท่านมันเอารถมาให้เราครับท่าน
เฮ้ยแจ๋ว
ปูดรอดหรือเปล่า
พุดรอดแล้วพุดเซฟมาก
โอ้ nice ปูด nice ตรงนี้ยังมีอีกตัวหนึ่งมัน smoke อยู่
บนเขามี2-3ตัว ระวัง
โอ้มันตายแล้วหรือเปล่าเอ้ย
ยังไม่ตายนะตรงนี้
เฮ้ย18คนเลยนะ18คนเลยนะ ระวังตัวกันด้วยเด้อ
โอ้เก็บ smoke ก้อนงั้นนี่
ท่าน ผมจะเข้าไปนอนประชิดครับ
หน้านายทหารเลยทหาร ดีโด
<laughs>
สถาน พลทหารดีเด้อ อร่อยแย่เลยเฮ้ยมันอยู่บนเขาอยู่บนเขาปูดนายต้องเป็นคนยิงปูดตรงนี้
ผมมาชิดแล้วครับท่าน
โอ้ยมันยิงล้อเรา
โอ้ย
นี่ไงเข้าไปชิดนะครับท่าน
อุ้ยมัน
โอ้
เฮ้ยสวย
เจ็บมันเจ็บ
เฮ้ย เห็น ไม่โคตรเจ็บ
โอ้ยาน้ำไม่มีแล้ว
มันตีกันอยู่มันตีกันอยู่เอาไงต้องชิดแล้วไหม
เอาไปเลยไปเลย
ต้องชิดแล้วไหม ไปชิดได้มาปูดชิดได้แล้วว่าชิดได้ไปทางที่ดีโดตายเลย
ไป โอเคมาโอเค
เรามีกูเมฆคอย โคบอยู่
I cover you I cover you
ปูถือปืนไว้เดี๋ยวเราถือแฟดเราแฟดปูยิงโอเคไหม
โอเค
ออกซ้ายมาปูดออกซ้ายมาออกซ้ายมาเลยไม่มีคนแล้วฝั่งนี้
สวัสดีครับอันนี้ไปเสริมแล้วเอาที่ผมคือกระดาษ
เคลียร์แล้ว
เฮ้ยมีนะ
เขียวไม่รู้เลยครับ
มีตรงไหน
Microphone activated.
มีนะ มีตรงไหน ปูด
อาจจะอยู่ มีไหม
นี่ มันอยู่ตรงนี้ปูดปูดมาชิดหน่อยปูดมาชิดเราหน่อยปิดปูด
โอ้ ชื่อใครวะ
โอ้ตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง
เรา แปดให้อยู่ปูดเราแปดให้อยู่
โอเค
แปดให้อยู่ปูด ปูดเอา
มาแล้วมาแล้ว
มันขาวตัวเลยปูด
โอ้มันอยู่ในรถพัง
อ่ะฮะวิ่งดิปูด
มันอยู่ในรถพัง
น้องวาน
ทำยังไง
วิ่งดิปูดมันอยู่ในรถถังนี่มันก็เหยียบเป็นมดละปูด โอ้ยมันหันโบยามันมีรถถัง
ตรงนี้มี ตรงนี้มีสองตัวแป๊บนึง สามหนึ่งนัด
ตรงนั้นมีสองตัว ในบ้านอย่างนั้นเหรอ
อยู่ขอบป้ายมีสองตัวมีหมวกสามด้วย
ข้าในบ้านก่อนข้าในบ้านก่อน
มันอยู่นอก ข้างในบ้านโกนมันอยู่นอกวงนะมันอยู่นอกวงในนี่นะ
โอเคมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้สองตัว
ข้ามันก่อน
แต่เรายิงอยู่เราจะโดนรถถังนะเอ้ยมีคนกำลังวิ่งอยู่กลางนู้นกูเมดยิง
นายอีกนาย
กูเมดยิง
โดนหนึ่งนัด
กูเมดยิงอยู่ โอ้ยเจ๋อเฮ้ยมันไอตัวบ้านวิ่งออกมานี่แล้วปูดสองตัวเลย
เดี๋ยวนายโอเคมารออยู่
ไม่ต้องรอเลยมันวิ่งมานี่นะโอ้ยจะฆ่ามาแล้วปูด
นอก
อยู่นี่ปูดอยู่นี่
โอ้ยอีกตัวนึงกำลังจะวิ่ง
อ๋อโอเค
อานูยิงอยู่อานูยิงอยู่
โอ้ยโดนสวยมาก
น้อยตายตาย
มาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้รถถังมา รถถังมาหากู
อยู่มักเลยตัวหนึ่งสวยปูด
เอ้ยโดนยิงโดนยิง
สวยปูด เราเอาไหปูดเรามีธนู
โอ้ยไม่มียาเลย
เฮ้ย
เจ็บ มันเจ็บ
พูดผม
โอ้ปูด I have you ปูดโอ้ โอ้ชิต ชิตแล้ว
มันมา
โอ้
แบง
โอ้
มาแล้วตามพ่อยาย
โอ้
เฮ้
Microphone activated.